สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ ในวันนี้เราจะมาต่อโปรแกรมนี้ให้เสร็จกันครับ ซึ่งก็เป็นโปรแกรม convert เงินจากเงินบาทเป็นเงิน Indian Rupee แล้วก็เป็น USD นะครับก่อนอื่นเลยเราก็จะมาสร้างอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ทำการคำนวณ Indian Rupee นะครับ ผมก็จะ copy prototype แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ซะนะครับง่ายๆครับ แต่คุณไม่ควร copy นะครับ แต่ว่าเพื่อประหยัดเวลานะครับ ก็จะเป็น Indian Rupee แบบนี้ครับ INR แล้วตรงนี้ผมก็จะทำการ copy ตรงนี้มาทั้งหมด แล้วก็มาวางไว้ซะ จาก USD ก็เป็น Indian Rupee float บาท ตรงนี้ get USD ก็เป็น get Indian Rupee แบบนี้ครับ copy วางแทนที่มันซะ แล้วก็แทนที่มันซะ แล้วบาทตรงนี้แทนที่จะหาร 35 ก็จะกลายเป็นคูณ 1.5 นะครับ เพราะว่า 1 บาทเท่ากับ 1.5 Indian Rupee เอาละครับ เราได้ 2 ฟังก์ชันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใน 2 ฟังก์ชันนี้มี signature เหมือนกัน แล้วก็ใน 2 ฟังก์ชันนี้ return type อย่างเดียวกัน แสดงว่าไอ้ 2 อันนี้มันใช้ pointer อันเดียวกันได้ ดังนั้นในที่นี้ผมก็จะมี pointer นะครับ แต่ก่อนที่จะมาสร้าง pointer เนี่ยเรามาสร้างฟังก์ชันที่ชื่อว่า convert แต่ก่อนที่จะสร้างฟังก์ชัน convert อีกทีนึงนะครับ เราก็มาดูสิ่งที่เราต้องการก่อนว่า enter ตัวนี้แทนที่จะเป็นก็ how much do you want to convert นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็จะรับค่าเป็น x แล้ว x ของเรานี้ก็จะเป็น float type นะครับ เพราะว่าเขาอาจจะโอนแบบมีทศนิยมด้วยแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็จะบอก user ว่า cout in USD dollar แบบนี้นะครับ ก็จะได้เท่ากับ ตรงนี้ก็จะเป็น convert นะครับ convert นี้ก็คือฟังก์ชันที่เรากำลังจะสร้างครับ ก็ตัวนี้แล้วก็ pass x ออกมาหนึ่ง แล้วอันนึงก็คือ pointer นะครับ pointer to function ก็คือ address ก็คือ pointer ที่สามารถรับ address ของฟังก์ชันที่มี signature แบบนี้ได้ ดังนั้นแทนที่เป็นแบบนี้ผมก็จะทำการ copy ตรงนี้มาเลยครับ copy ตรงนี้แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ แต่ว่าทำแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น prototype ครับ ถ้าคุณจะผ่าน address ของฟังก์ชัน คุณก็แค่เขียนชื่อฟังก์ชันเฉยๆ ซึ่งก็คือ USD แบบนี้นะครับ USD จากนั้นตรงนี้ก็ endline มันซะแบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะทำการ copy มา แล้วก็วางตัวนี้ แล้วก็ in Indian rupee ก็คือ ตัวนี้ก็จะเป็น INR แบบนี้ครับ แต่ว่าในคอมพิวเตอร์ผมไม่รู้ว่าเขียนสัญลักษณ์ Indian rupee ยังไงครับ ตัวนี้ก็ทิ้งไว้แล้วกัน ตัวนี้ก็เป็น USD ก็จะเป็น INR เห็นไหมครับ pass address ของฟังก์ชัน Indian rupee แล้วมันก็จะทำการ convert โอเคครับ เสร็จละ คราวนี้เราก็มาดูว่า convert เนี่ย เราจะมาสร้าง prototype มันยังไง ซึ่งก็คือใน prototype เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วางก็จะเป็นเราได้ละชื่อมันใช่ไหม เราได้ชื่อมัน แล้วก็เราได้ว่า argument ที่เราจะผ่าน เราได้แบบนี้ละ แล้วตรงนี้เรามาดูว่ามัน return อะไร ตรงนี้ก็น่าจะเป็น return float ใช่ไหมครับ เพราะว่ามัน in USD มันกี่ดอลลาร์ล่ะ ดังนั้นตรงนี้ก็จะแสดงเป็น float เพราะว่ามันจะสามารถแสดงจุดทศนิยมได้นะครับ แล้วก็ convert ตรงนี้ x ก็จะเป็น float เห็นไหมครับ เพราะว่า x ของเราเป็น float ตรงนี้ก็จะเป็น float float แล้วส่วนฟังก์ชัน prototype นี่แหละครับ ก็คือในส่วนของ pointer ที่จะรับตรงนี้แหละครับ นี่แหละครับ สิ่งที่ง่ายๆที่สุด เราก็ทำการ copy ตรงนี้มาเลยนะครับ แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้อย่างที่ผมได้สอน trick ไว้แล้วก็ทำการใส่วงเล็บให้มันซะง่ายๆนะครับ แล้วก็ใส่เป็น pointer ก็คือ star แล้วก็ p แบบนี้ครับ เราไม่มี p ตรงไหนละโอเคครับ ก็แค่นี้แหละครับ ผมก็จะทำการ copy ตรงนี้มาแต่ก่อนที่ copy ใส่ semicolon มันก่อนแบบนี้ครับผม copy ตรงนี้มา prototype แล้วก็มาทำการ define มันเลย ตรงนี้ใช่ไหม prototype ในเมื่อเราต้องการให้มัน return ค่า เราก็จะต้องมี float อันนึง ก็คือ total แบบนี้ครับ ให้เท่ากับ 0 แล้วก็ total เนี่ยให้เท่ากับ total ให้เท่ากับเรียกฟังก์ชันนี้ก็คือว่า จะเรียกฟังก์ชันนี้หรือไม่เรียกฟังก์ชันนี้ก็อยู่ที่ว่าวิธีการ pass ใช่ไหมครับ ถ้า pass USD ก็เรียกฟังก์ชัน USD ถ้า pass Indian rupee ก็เรียก Indian rupee แต่ว่าไม่ว่ามันจะ pass อะไรมาก็ตามเรามี common name ของมันแล้วซึ่งก็คือ p เห็นนะครับ ก็คือ total เท่ากับ p แทนที่จะเป็น p เฉยๆนะครับ เราก็จะใส่ star p แบบนี้ครับ เพื่อให้รู้ว่าเรากำลัง working on function through pointer โอ้โห ภาษาอังกฤษนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นfloat ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นบาทนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าเรา pass ตัวนี้มาคือ x ใช่ไหม แล้วก็ pass มาเป็นบาทตัวนี้นะครับผม ก็จะเป็น bath ง่ายๆเลยนะครับผม pass มาเป็นบาทดังนั้นไอตัวนี้มันก็จะเรียกบาทไป มันก็จะเอารับบาทมาที่ float แล้วก็มันทำการ calculate ตามอัลกอริทึมที่เราได้เขียนไว้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น return 0ซะ ไม่ใช่ return 0 return total แบบนี้ครับ return total เอาละครับ จะลองรันโปรแกรมนี้ดู ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คุณจะต้องส่งของขวัญมาให้ผมนะครับเราเล่น แบบนี้ครับ how much do you want to convert ตรงนี้สมมติว่าเรา convert ไป250 บาท เราก็จะได้อยู่ 7 ดอลลาร์ แล้วก็อยู่ได้ 375 รูปี แค่นี้นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยนะครับ คุณก็ลองแก้ไขโค้ดดูมีอะไรที่สมควรแก้ได้ หรือไม่คุณจะใส่ if else statement ตรงนี้ก่อนก็ได้ if ถ้าสมมติว่า user enter a USD รับ USD เป็นแบบ character แล้วก็เช็คว่าถ้า character ตัวนี้เท่ากับ USD แล้วก็ถ้า character นี้เท่ากับ Indian rupee แบบนี้ก็ให้เรียกฟังก์ชันตรงนี้เอาละครับ แล้วแต่คุณจะ implement เองนะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ